สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระพุธนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นจะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 5 สิงหาคมปี 2564 ค่ะ และการโยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้จะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนั่นเองค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าดาวพระพุธนะคะมีการโคจรที่รวดเร็วค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าเดินเสิร์ชนั่นเองนะคะ เพราะในวันที่ 23 สิงหาคมในเดือนเดียวกันนี้ ก็จะทำการโคจรยกย้ายอีกครั้งหนึ่ง แต่จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวที่ส่งผลค่อนข้างรวดเร็วไม่ได้ล่าช้าเหมือนกับดาวพระเสาร์นะคะ และดาวพระพุธในการโคจรโยกย้ายของเขาในแต่ละครั้ง จะส่งผลในเรื่องของคำพูดคำจา การงาน การกระทำ การเจรจา และส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ เพราะลักษณะของดาวพระพุธนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาประสานงาน เกี่ยวข้องกับเอกสาร เกี่ยวข้องกับการงาน การเงินด้วย เช่นเดียวกันค่ะ เรามาพิจารณากันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรย้ายราศีแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคม โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรโยกย้ายราศีแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ ในวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2564 นี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสุภะนั่นเองค่ะ และตำแหน่งที่ดาวพระพุธได้นั้นก็คือราชาโชคนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวที่มีความสำคัญมากๆสำหรับชาวธนูค่ะ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ ปัตตนินอกจากจะหมายถึงความรักคู่รักแล้ว ยังหมายถึงการทำงานนะคะ ยังหมายถึงการช่วยเหลือการสนับสนุน คู่ partner คู่ค้า คู่สัญญาต่างๆ และหมายถึงลูกค้าได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชค อยู่ในเรือนสุภะแบบนี้การติดต่อประสานงานต่างๆจะมีโอกาสราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานค่ะ และการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะเป็นทิศทางไปในสู่ จะเป็นทิศทางไปสู่สิ่งดีๆ จะเป็นทิศทางที่จะนำตัวคุณไปสู่กับความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะ การงานใดที่เคยติดขัดนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่เคยห่อเหี่ยว เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อึดอัดใจไม่ชอบเลยนะคะ หรือว่าเบื่อเซ็งต่างๆนานานะคะ จะมีเกณฑ์คล่องตัวมากยิ่งขึ้น จะมีเกณฑ์ขยับดีมากยิ่งขึ้น ใครที่ติดขัดเรื่องการค้าการขายนะคะ มีความฝืดเคือง ยอดขายตก ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้า หรือว่ายอดขายหักลบค่าใช้จ่ายแล้ว ยังไม่เหลือเก็บยังขาดทุนยังเข้าเนื้อ ในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่เรือนสุภะแบบนี้ จะทำให้กิจการงานทุกอย่างที่ชาวลัคนาราศีธนูทำจะมีความราบรื่น จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกประการหนึ่ง ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคำพูดคำจาค่ะ งานใดที่ต้องข้องเกี่ยวกับการเจรจา ข้องเกี่ยวกับการสื่อสาร ข้องเกี่ยวกับการพูด ก็จะได้รับความสำเร็จดี ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ เป็นพิธีกร เป็นนักจิตวิทยา เป็นครูบาอาจารย์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาด้วย เช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงที่ดาวพระพุธมาเป็นราชาโชคแบบนี้ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีธนูด้วยอย่างยิ่งเลยนะ และอีกไม่กี่วันนะคะ นั่นก็คือวันที่ 17 สิงหาคม ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะดวงนี้ ก็จะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีค่ะ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ฝ่าฟันความพยายามของคุณจะบังเกิดผลได้ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ และสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชาวธนูท่านใดที่ยังไม่มีใครยังเป็นโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจเรียนรู้ศึกษาดูใจกันมากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครมีคู่มีคนรักอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มีความคิดความเห็น ลงตัวและไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้นค่ะเรียกได้ว่าทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินและเรื่องความรักนะคะจากใครที่เจอปัญหาหนักๆมาจะค่อยๆคลี่คลายไปทีละสเต็ปจะหาทางออกได้นั่นเองค่ะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวธนูเลยนะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ